ทุกคนเคยสงสัยไหมถ้าเราตักท็อปปิ้งเยอะกว่าไอติมที่กดจะเป็นยังไง
เออไม่อ่ะ ไม่สงสัย
เอ้ยนิดนึงนะก็อิ่มสงสัยอะเริ่มเลย เริ่มต้นอิ่มก็จะกดไอติมโยเกิร์ตออกมาก่อน แกมันเยอะไปปะวะ
โอ้ยถ้าน้อยกว่านี้เรียกกด
เสร็จแล้วเราก็จะไปใส่ท็อปปิ้ง อิ่มจะใส่ท็อปปิ้งทุกอย่างที่มีในร้านเลย อย่างละหนึ่งตักสองตัก มันต้องอย่างนี้สิสาแก่ใจอีชอยยิ่งนะตอนเด็กๆมีความใฝ่ฝันนะแบบใส่ท็อปปิ้งไปเยอะๆเลยจ้ะพี่จ๋าเวลาซื้อไอติมซอสให้แบบปุ๊ดท็อปปิ้งมาแบบปิดๆล่าสุดก็คือพี่พนักงานงงแล้วนะเราก็จะทำต่อไปท่องในใจว่าปกติท็อปปิ้งเสร็จแล้วก็โรยหน้ากันซะหน่อยถั่วมาเกล็ดน้ำตาลอย่าขาด
ใส่อีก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 
ช่วยหยุดโรยเสร็จแล้วก็ต้องราดปะกดน้ำผึ้งไปอีกหนึ่งหวานฉ่ำใจขาหายไปข้างหนึ่งยังไม่พอบีบสตรอเบอรี่ไปอีก อันเนี้ยขาหายไปสองข้างแล้ว
บีบหกอีก
<laughs> ตามด้วยคาราเมล เอ๊หมดหรือยังนะ ยังไม่หมดช็อกโกแลตต่อไปเลยจ้า แค่เดียวทุกคนเสร็จแล้วก็เอาไปชั่งน้ำหนักกันเลย แล้วเราก็ได้ผลชันสูตรออกมาราคาไม่ต่างจากกดไอติมเลยแม่ อยู่ในหลักร้อยให้ทุกคนทายมาซิว่าหมดไปเท่าไหร่ ในส่วนของรสชาตินั้น ทำทำไมวะเนี่ย
ปิ้ง